โอ้ยแม่งเอ้ยเย็นตัวนี้ โอ้ย ต้มแซ่บซะเนาะไปกับไปกูดีกว่าเว้ย แม่งใส่นี่ด้วย ไปแล้วกูไป หาเชฟหนุ่มดีกว่าเว้ยแล้วสิเฮ็ดเมนูหยังน้อให้กินนี่วะ แซ่บเว้ย
สวัสดีครับหนุ่มเชฟหนุ่มครัวพันทาครับ
สวัสดีครับผมขมเมาครับ
ต้มเปรตปลาไหลเนาะ
โอเค
ให้พี่น้องเพิ่นได้กินน้ำเนาะ
ครับผม
ก่อนอื่นก็ เอาไปทำวิธีการล้างทำความสะอาด
ครับ
ให้ดี
โอเค เฮาจะเอานี่ดีป่าวะ เอาปลาขาวใส่ไหมเอเหล้าขาวไหม
ปลาขาว
ปลาง่า
ครับครับ ก่อนอื่นตัวไปล้างเด้อหำ
โอเคโอเค
เอาไปล้างทำความสะอาดมาเดี๋ยวอาจจะต้มเปรตปลาไหลให้กิน
ครับครับครับ
โอเคเนาะ
ครับ เอาไอ้ ไปเฮ็ดมาแล้ว
ล้างมาแล้วแม่นบ่
เออ
บัดนี้อาสิมาใส่เหล้าขาวเนาะบัดนี้เนาะวิธีการใส่เหล้า เฮ็ดให้เอียนมัน บ่ตายนะครับแต่ว่ามันสิแข็งโต
โอ้
ก็เอาเหล้าขาวเทลงไปให้มันดูดน้ำมันสิดูดเหล้าขาวเข้าไปบัดนี้มันสิเมาแน่มันก็แข็งโตบัดนี้
อืม โอเคโอเค
มันจังสิได้จับง่ายใส่หม้อต้มแซ่บๆเลยพี่น้อง เอามา ต้องมีเหล้าขาวบ่
มี
เอามาเบิ่งเอามาให้อ้ายเบิ่งนี่ ตัวกินแล้วบ่นี่
เออ
เอาก่อนบ่
เอาก่อนก็ได้เอา
เอาตัวกินก่อนเอาลองเบิ่ง โอ้ยแซ่บบ่ล่ะหำ
แซ่บแล้วใช้ปิ้งเลยเนาะถือเราทีเดียวเนาะ
เฮ็ดคือเพิ่นว่านี่ล่ะ ต่อไปพี่น้องสิได้มาแนะนำ เครื่องวิธีการใส่เครื่องเนาะพี่น้อง มีข่าใบมะกรูดตะไคร้ มะขามเปียกกระเทียมหอมแดงพริกสดขาดบ่ได้ก็คือ ขี้มิ้นนี่ได้พี่น้องมันจะได้ใส่ต้มมันจะได้หอมเหลืองงามเป็นตาแซ่บพี่น้องนี่
แซ่บอีหลีนะ ซีเมน
น้ำปลา ผงนัว ปลาร้าแซ่บนี่ ขาดบ่ได้เลย เอ้า ไปเอาหมอมาให้อ้ายเนี่ยบักหำ
โอ้ เจ้าเขาก็บอกคอยเนาะ
หมออยู่ไสไปหาหมอกับตาพี่มาเด้อบักหำเด้อ ไปไว้เด้อไปไว้เด้ออ้ายถ่ายอยู่นี่อยู่ มาแฮ่บักได้มันคือบอกใส่น้ำมาน้ำไปเอาน้ำมากัน
จักเดียวก็บอกหมอเนาะบ่ได้บอกน้ำแม่
ไป
สำนีกับพ่อมั้ง
เอาข้างหมอไปเลย
เนาะ
นี่ละ โอ้ย
ใส่หน่อยกันละ ใส่หน่อยก็ยากใส่หลายก็ยาก
ฝาดิ
ฮะ
ฝา ไปเอาฝามานำไว้ รอน้ำเดือดเด้อพี่น้องเด้อ
ยัง
คอยเบิ่งพี่น้องต้มเอียนต้มเป็ด อีปลาไหลมันสิเป็นจังไดมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บคอยดูเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นขั้นตอนตำเครื่องใส่หม้อต้มนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวค่อยซอย
พริก
เดี๋ยวค่อยซอย
สด เทียมลงไปเดี๋ยวเกลือเหล็กพี่น้องจักหน่อย ให้มันแหลกตำเวลาตำเนาะพี่น้อง ครับหอมแด
ตำแห้งแท้เนาะมันเข้าตาข่อยได้ดิ
งพี่น้อง
ตำก็ตำแห้งก็บ่รู้
โอ้ยบ่ตั้มตัวละหำเอ้ยบ่ตั้มยังไงนี่จับไว้ปกจับไว้ปก
บ่ตำจังได๋มันเข้าตาข่อยแม่
จับไว้
นั่นเบิ่ง
โคตรหน้าตาดีนี่ เป็นจังซี่บ่
เออข่อยก็รอไปซั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
ว่าอยู่หยัง
ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง เลยขาดบ่ได้เลยพี่น้องนี่
ขี้เหม็นขี้เหม็น
ขี้มินนี่
เอาใส่เอาใส่
ใส่มันสิได้ต้ม ออกมาหอมๆเหลือง
แม่นมันสิได้เหลือง
ตะกินได้พี่น้องนี่
แม่นแม่นแม่น มามามา เดี๋ยวข่อยตำเอง
เอาตำได้เลยพวกนาย ตามไปเห็ด พอบ้านบ่ล่ะพี่น้องนี่โอ้ยบักนายบักนาย เดี๋ยวมึงเอาเซ็ตกินน้ำปวกก่อน เอาตำให้มันแหลกไว้ เครื่องของเฮาที่ตำแหลกนี่ลงหม้อเนาะพี่น้องเนาะ ไป ก็รอน้ำให้เดือดได้พี่น้องบัดนี้ จังสิได้เอาเอียนลงใส่หม้อ
ผมล้างมาให้แล้วครับโอเคครับ
ผัก ใส่ไว้เนาะ
ครับผม
เตรียมไว้ก่อนเนาะ
ครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมเด็ดไว้รอนะครับ
เด็ดเลยครับ เด็ดขั้วมันออกให้หมดนะอย่าให้มันมีกิ่งก้านมันนะ
โอเคครับได้ครับ
อย่าให้มันมีกิ่งนำ
เราลูดเลยเราลูดเลยได้ไหมครับ
ได้รูดลงเลย
โอเคครับ
รูดดีๆนะเดี๋ยวหนามมันปักมือ
ครับผม ไม่มีหนามหรอกจะมาโกหกผม
นี่มีได้ไงนี่หนามนะนี่หนามนี่เป็นหน่ออยู่นี่เห็นไหมนี่
อ๋อนี่ หนามหม้อนี่
นี่หนาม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 
นี่น่าละมือโพงหมดนี่เพิ่งกลับมาแล้วนี่
เพิ่งกลับมาแต่จากไหนล่ะนี่
กลับมาในกรุงเทพ
โอ้คนกรุงเทพเลยพี่น้องมึง
กลับมาเมื่อวานนี่
คนกรุงเทพพี่น้อง
ลงมามาจับได้เอียน
โอ้ ไปเจออยู่ตรงไหนล่ะเอียน
นี่ แถวบ้านเรานี่แหละ
อยู่ที่ถนนคอนกรีตเลยบ่
ใช่
โอ้ เมืองตีละพี่น้องเก้งขนาดเลยพี่น้องครับ ย่างมาแต่ใส่บ่หูไปพอเอียนอยู่ข้างทางยัง
ไม่รู้ไปทำงานอยู่กรุงเทพตั้งโดนเลย
จับมาเป็นเมนูอาหารเลยพี่น้อง
โอ้ยเชฟมันเดือดแล้ว
เดือดแล้วครับ
เดือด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 
มาบัดนี้
โอ้ย
ต่อไปวิธีการปรุง รสในพี่น้องบัดนี้จักสิแซ่บบ่แซ่บก็ค่อยซิมนะพี่น้องเด้อเปิดฝาหำเปิดฝา
อ๋อ
ปลาลงไป น้ำปลาลงไป
ไล่แตกเลยบัดนี้
ผงนัวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ว่าผง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายกับหัวล้านแล้วครับ
หลายผมดกเลยบักไง
ผมดกว่ะ
แม่น
เขาเบิดกันเบิด
ต่อไปก็ชิมเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ
เพิ่งมาจับได้ เป็นยังไง เป็นยังไง
ขาดหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นยังไงบ้าง
บักนายชิมเบิ่งบักนาย
ไม่ขาดอะไร ไหน
แต่ซดแห้งนะมันจะลวกปาก ขาดหยังบักนายนายมาขาดหยัง
ไม่ผมว่าปลาร้ามันก็ได้กลิ่นอยู่นะ ก็ดีอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันขาดอะไร
ขาดหยังล่ะบักนาย อ่ะชิมอีกเบิ้งพี่น้อง
ได้เอานี้ใส่ไหม มะขามเปียกกันบักขามเปียกกันนะเอาใส่บ่
ใส่
แล้วมันขาดอะไรแต่มันได้กลิ่นปลาร้าอยู่
ปลาแหลมปลาแหลมไหนเนาะหำเนาะ
ใช่
โอ้ยหมูสมครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่มมะขามเปียกอีกหน่อยนะพี่น้องเนาะ ขามเปียกลงไป รอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อให้มะขามเปียกมันออกตัวกันมันสิได้ออกรสเปรี้ยวนิดหน่อยกันออกเปรี้ยวมันสิแซ่บพี่น้อง
แหมเลย โอ้ย
ได้ครับพี่น้องกินต้มเป็ดเย็นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่หำ
แซ่บดี
เด้อ กินเนื้อพี่น้อง ต้อง นี่แหละต้มเปรตเอียนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ นี่ โอ้ บ่เข้าดอก แซ่บ นี่ นี่ เอา เอา นี่ตอนโต ตอนมัน เตรียมตัวไปหาบ่ได้ เอา ทีละเหี่ยเบิด พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เหี่ยเบิดนี่ เออ โงมเข้าไปมันเบิดเลย โงมเข้าไป เออ เป็นจังไดบัดนี้ แซ่บบ่บักไง นี่ล่ะ เอียนตัว แซ่บ โอ้ย แซ่บแฮงเลยพี่น้อง
เออ สดเบิ่ง เอา
โอ้ย
โอ้ มันแซ่บจังวะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
แซ่บ แซ่บจังวะ
สวัสดีครับ ผมเชฟหนุ่มครัวพันทาครับ
สวัสดีครับ ผมขาวเมาเลยครับ จังได๋ผมก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเนี่ย
ต่อไปคลิป เราเมนูอีหยังให้พี่น้องติดตามกันเลยครับเด้อ สิม่วนสิฮาสิเฮส่ำใดให้พี่น้องรับชมผลงานน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ